เอ้ายังไง อั้มพก คลิปนี้คุยอะไรกันฝ่ายชายลั่นจะหนีไปมีเด็ก สิ้นสุดการรอคอยกำลังจะมีผลงานละครและภาพยนตร์ใหม่ๆออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามชมกันให้หายคิดถึงแล้วล่ะค่ะสำหรับซุปตาสาวคนสวยอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ที่ตอนนี้กลับมารับงานหนังในรอบ 7 ปี ทิดน้อย 2565 ซึ่งประกบคู่กับอนันดา เอเวอริ่งแฮม นอกจากนี้ก็ยังมีละครเรื่องใหม่ลมพัดผ่านดาวประกบคู่กับพระเอกติ๊กเจษฎาภรณ์และเข้ม หัสวีร์ และเพราะเหตุนี้ก็ทำให้ล่าสุดสาวอั้มนั้นจึงได้ควงหวานใจสุดเลิฟพกประธานวงไปรับประทานอาหารกัน2ต่อ2 พร้อมพูดคุยกันมุ้งมิ้งว่า เขาจะไปทำงานแล้วนะ เดือนหนึ่งอยู่เป็นเด็กดีเข้าใจปะ ไม่อะ จะไปเที่ยวทุกวัน เดือนหนึ่งจะโผล่มาเจอแป๊บๆนะ ด้านหนุ่มพกนั้นก็ได้เผยคลิปสตอรี่สั้นๆ พร้อมระบุว่า ไปมีเด็กแล้วนะ บาย
หรอ
เดือนหนึ่งนะ อยู่เป็นเด็กดีเข้าใจปะ
ไม่อะจะเที่ยวทุกวัน
เดือนครึ่งนะเดี๋ยว
ดี
จะโผล่มาเจอแป๊บๆนะ
อืมโอเคบ๊ายบายครับ
มุ้งมิ้งจริงๆเลยล่ะคะคู่นี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ